สบายดีทุกคนหลายคนก้าจจะมีสูงมีแฟนเนาะยอยู่ตามมาเห็นรวมกันทางออดหลอกออนไลน์เนาะแล้วอยากจะให้เห็นเดี๋ไหนเห็นแฟนให้ผัวมาฟังเงินมาให้เจียนวิธีไหนชีวิวิธีการอใดนะวันนี้จะมาบอกว่าโอนเงินจากทางก็เห็โอนเดี๋ยวไรใส่วิธีไหนเนาะตามจะคอยค่ยใส่ลับๆแต่จะมีอยู่สามวิธีที่เคยใส่แต่ว่ามันจะมีวิธีอื่นอีก แต่ว่าขอจะมาบอกว,วิธีที่คนเคยใส่หนึ่งก็คืออุ่นผ่านเวตเทอร์ยูเนี่ยเวตเทอร์ยูเนี่ยนั่คือซิมต่อเลื่และอยากเรื่องการโอนใดเงินโดนต่อไดนซิมปรทีกัไหนเงินแล้วเนาะแล้วอกีกสั้นๆจะต้องให้เขามีซื้อน้ำสก,กุลแต่กับประเทศน,นั่งส่วนเขาเป็นคนลาวเขาบอกเขาให้ปเดือนละให้เขาฝากเงิน,าาางนามาที่ประเทศนั้น ซื้อน้ำสกุลต้องเป,ปน็นภาษาอังกฤษเท่านั้นสองคือการโอนเงินผ่านมานิแกมมานิแกมคือแป้งตัวเลขสิงเท่เาจะให้เขาแต่ก็คือซื้อน้ำสกุลคือกันแต่กับประเทศให้เขาฝากความมานิแกมแต่ผ่านามาเล่าเนาะเวลาเขาไปเอาให้ใส่บัตรประจําตัวพาสปอร์ตปุ่มสมาด้วเอาอย่างไ้อย่างนึงเนาะเอาไปห้าา ลแล้วหน้าคนก็บอม,มานิแกมไปเอาอยู่ธนาคารไหนไปธนาคารไหนเอาอยู่ธนาคารไหนมานิแกมให้ไปเอาอยู่ธนาคารการาันข่าธนาคาร GDP และหานเลยเป็นเงื่อนตาที่มีโลกโก้สีแดงแบบนี้คอยแนะนำามาทำให้มีามการอยู่นตาต่อเทตุเนาะให้ฝากพานันมานิแกมเีที่สุดเพราะว่าหัยังสามารถเอาเป็นเงินดอลลาร์ได้ หลังจากทําอเอาเงินดอลลาร์แล้วเอาเงินดอลลาร์จากธนาคารนะ่แะแปลเป็นหานองโตนี้เขาจะได้เหรียสูงแล้วสำหรับให้ที่ฝาผ่านเวนตูเนี่ยเวนเทอรอยูเนียนนี้มันจะให้ท่าเอาไดเฉพาะเงินกีถ้าเป็นฝาว่าจากประเทศอื่นโยงเว้นประเทศอเมริกาถ้าเป็นประเทศอเมริกาแมน,นสมามารถทำเป็นดอลลาร์ได้ถ้าเป็นประเทศ จะเป็นฝรั่งเศสชาววิตพวงนี้นะ่ะมันให้เ้าเอาเป็นเงินกี่แล้วเข้าตีเหรียญห้เราทำพอสนัดนอ่อยถ้าให้มีสะดวกให้ฝากเป็นพันบริก,กัมดีกว่าหรือฝากเขาบัญชีธนาคารแล้วจะมาขอพันตอนที่ชรางเรื่องฝากบัญชีธนาคารอาจจะเป็นบัญชีธนาคาร นายหับเงินเนาะชาวา้าจะนด้หักเงินถ้าเป็นประชาิกก็อาจจะโดนเนนเนาะแต่ถ้าเป็นวันจา,กการทหารก็ชาวบ้นา,านปฏิการแล้วสมุนไรตัวอย่าง ตัวนี้ตัวนี้ดีกว่ากันเนาะหักไว้แบางคนว่วยการหายก็เอาหายฟ้าพันมานนีแกมตัวนี้เขามาได้แกมนี่โอเคเพราะมันสมาร์ทหักเป็นเงินดอลลาร์ได้เนาะแล้วท่านยูเนี้อันี่บอยอยากโอเปนได้เนาะเพราะว่ามันตีได้แี่ตั่ำเนาะตัวนี้ต่ำอีนี่นี่แหละสำหรับให้จีเนี่ยบอยจะไม่ต้องใช้เงินบอยบอยบอยดีทุกวันสิ่ไกัฝากค่ะบันชีก็ได้เนาะ แล้วมันจะมีอีกวิธีหนึ่งที่เขาจะาบงังไซกททารชำระทั้งไทยเนาะั่นคือบนพันเพ์เพาลแต่ว่าคือลเรา,านะพอานับข้อมูลสมัครผูกบัญชีธนาคารกับเนะพย์เพาลได้เนาะเพราะฉะนั้นเพเพาลจัมกคอยคืนเบ,บอรนะ์บิกเนาะถ้าช่วให้มีบัญชีเงินฝากของประเทศไทยนะก็ไปผูกกับเพเพาลตัวนึงก็โอเคดูแต่ถ้าแบบใครที่มีบัญชีเงินบาทที่โนนอยู่ในประเทศไทยตัวนั้นเนาะ ข่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะว่าวงๆทุกคนจะห่วงเลยแล้วมีอย่างหนึ่งที่อยากเตือนก็คือกรณีหลายคนทำมาว่าอ่ารบกับพูกบ้าแล้วกับพวกบ้าจีฟ้าเงินมาให้แล้วก็ส่งส่งตู่ส่งเอาเงินสปตู่ฟ้ามาอ่านเสียข้าวปลาสองสามีอันนี้อยากเตือนหลายๆคนหลายกลุ่มด้วยว่ามันโมเมความจริงเนาะบ่ามีไัยดอกเสียเงินมาให้เขาแบบฟ้าบ้าผ่านมันเครื่องบินพันยังไงเงินเนาะจริงที่เขาให้ ทุกคนเออสำหรับใครที่ตามคลิปนี้ก็ขอบใจได้ไหลายเนาะแต่ก็ฝากให้ทุกคนติดตามก็ไลค์กดแชร์าาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ค่ะบ้าจะบ๊ายบาย